สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญค่ะ โหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส ในตอนนี้เราจะแนะนำให้รู้จักโหราศาสตร์ สาม ระบบว่าคืออะไรนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส ที่ดิฉันเพิ่มเข้ามาเป็นชื่อของซีรีส์ชุดนี้คืออะไรก็จะแนะนำให้ทุกท่านได้เข้าใจสั้นๆง่ายๆนะคะ ต่อไปจะอธิบายว่าโหราศาสตร์ไทยแบบคัมภีร์สุริยญาตินั้นคืออะไรนะคะ คัมภีร์สุริยญาตินี้ต้องเรียกว่าเป็นโหราศาสตร์ภาคคำนวณในการคำนวณตำแหน่งดาวนะคะ โดยที่สมผุดดาวหรือว่าตำแหน่งดาวนั้นเกิดจากการคำนวณนะคะ อย่างที่อาจารย์บุนนาค ทองเนียมท่านบอกว่าดาวชุดนี้เรียกว่าดาวหมอดูนะคะ ก็คือคำนวณเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ในการดูดวงนะคะ ประกอบไปด้วยดาวทั้งหมดสิบดวงนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ หรือบางทีบางท่านก็จะเรียกว่าพระอาทิตย์นะคะ ดวงจันทร์หรือพระจันทร์นะคะ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ดาวมฤตยู ดาวเนปขอโทษค่ะ ดาวมฤตยู ราหู แล้วก็พระเกตนะคะ ทั้งหมดก็จะมีวิธีการคำนวณปรากฏไว้ในในหนังสือนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือในส่วนของภาคคำนวณล้วนๆนะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะมีวิธีการหาสมผุดดาวนี้ได้ยังไงนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ในวิธีการดั้งเดิมนะคะ อาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว ท่านก็เป็นคนเรียบเรียงตำราสำหรับการคำนวณนี้ไว้เรียกว่าคัมภีร์สุริยาตพิสดารและวิธีคำนวณดวงพิชัยสงครามนะคะ ของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว ก็จะมีเป็นตัวอย่างหน้าปกขึ้นไว้ให้นะคะ นอกจากนี้เล่มสีฟ้าๆนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงกลางในส่วนตรงนี้นะคะ ขออนุญาตชี้ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นของเอ่อท่าน อาจารย์พันเอกเอื้อนมนเทียนทองนะคะ เป็นผู้ที่เรียบเรียง ทั้งนี้อาจารย์พันเอกพิเศษเอื้อนมนเทียนทองนั้นท่านก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พลตรีบุนนาคนะคะ ก็ไปเรียนวิธีการคำนวณกับท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ตำราที่เรายังเห็นในปัจจุบันก็ยังมีของ อาจารย์พลังวัฒน์นะคะ เล่มปกสีม่วงๆและสุดท้ายก็เป็นคัมภีร์สุริยญาติ ซึ่งฉบับนี้ก็ถือว่าเป็นฉบับปรับปรุงนะคะ หรือว่าเป็นวิธีการปรับปรุงของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมค่ะ จากตารางที่เราแสดงให้เห็นนะคะว่าในโหราศาสตร์นั้นเนื่องจากว่า ระบบโหราศาสตร์ ระบบโหราศาสตร์มีทั้งโหราศาสตร์แบบเคลื่อนที่หรือโหราศาสตร์ที่เรียกว่าไซยนะนะคะ หรือ tropical zodiac กับโหราศาสตร์แบบนิรายนะหรือ fixed zodiac หรือเรียกว่า sidereal zodiac นั้นเราจะเห็นได้ว่าตำแหน่งของดวงอาทิตย์ที่ย้ายเข้าราศีแต่ละราศีจะ ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นราศีเมษนะคะ ดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา ถึง สิบเก้า เมษายนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของแบบนิรายนะ ดวงอาทิตย์เข้าสู่ ราศีเป็นที่เป็นราศีเมษก็ประมาณวันที่ สิบสาม เมษายนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายเจาะลึกลงไปเมื่อมีการ บรรยายหรือพูดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เฉพาะเรื่องลงไปนะคะ ในส่วนนี้เราจะอธิบายให้ทุกท่านฟังนะคะว่าค่าอายนามสะคืออะไรนะคะ ในหนังสือคำศัพท์โหราศาสตร์ก็จะมี เขียนเอาไว้นะคะ ในส่วนค่าอายนามสะนะคะคำนิยามที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม บอกเอาไว้หรือว่าสอนไว้ง่ายๆนะคะแล้วก็ใช้ในการอธิบายคำศัพท์อาจารย์ท่านบอกว่าค่าอายนามสะคือง่ามมุมที่จุดศูนย์กลาง ของโลกจากจุดตั้งต้นของจักรราศีแบบไสยนะไสยนะก็คือเคลื่อนที่นะคะไปยังจุดตั้งต้นของจักรราศีแบบนิรายนะ ดังนั้นคำพูดอาจจะยังไม่เข้าใจนักสำหรับผู้ที่เริ่มศึกษาใหม่แต่ขอให้เข้าใจง่ายๆว่ามันเป็นง่ามมุมของจุดเมษนะคะที่มันมีระยะห่างกันจาก จุดตั้งต้นของจักรราศีนั่นก็คือจุดเมษก็คือแกนเมษหรือจุดเมษนะคะแบบไสยนะแบบเคลื่อนที่ ไปยังจุดตั้งต้นของจักรราศีแบบนิรายนะนะคะซึ่งเดี๋ยวต่อไปในบทต่อๆไปถ้ามีโอกาสอัดคลิปก็จะหารูปมาประกอบให้ทุกท่านเข้าใจง่ายขึ้นซึ่งตอนแรกๆนี้ที่เราอธิบายเป็นการอธิบายในมุมกว้างๆเพื่อปูพื้นฐานให้ทุกท่านรู้ ของโหราศาสตร์ทั้งสามระบบก่อนนะคะ ทีนี้เวลาที่เราหรือว่าคนที่ศึกษาโหราศาสตร์ในเมืองไทยส่วนใหญ่ที่ศึกษาโหราศาสตร์แบบนิรายนะมักจะใช้ค่าอายนามสะของลาฮิลีนะคะแต่ผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ภาคคำนวณกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมอาจารย์สอน ค่าอายนามสะของทุกๆระบบเลยนะคะ ดังนั้นตัวอย่างที่แสดงขึ้นหน้าจอก็คือจะให้ท่านเห็นว่าอันนี้คือเป็น source code ที่อาจารย์บุนนาคสอนนะคะในส่วนแรกเราก็คือเราก็มีการเรียงทั้งหมดตัวสีแดงทั้งหมดนะคะดิฉันไม่ขออ่านนะคะตัวแดงทั้งหมดเนี่ยเป็นชุด array ที่เราใส่เข้าไป หมายถึงว่ามันเป็นชุดที่จะคำนวณค่าอายนามสะออกมานะคะส่วนที่เราแถบสีเหลืองไว้เราใช้แบบลาฮีลีนะคะผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ภาคคำนวณในการเขียนโปรแกรมก็จะได้เรียนอย่างละเอียดนะคะ ค่ะต่อไปในส่วนที่จะอธิบายก็คือโหราศาสตร์ในระบบนิรายนะนะคะ ก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าโหราศาสตร์แบบนิรายนะนั้นจะมีค่าอายนามศาสตร์นะคะ ดังนั้นเมื่อเราคำนวณตำแหน่งดาวได้ เรารู้ค่าอายนามศาสตร์เราก็จะสามารถรู้สมผุดของดาวที่เราจะไปใช้ในโหราศาสตร์แขนงนิรายนะนะคะ จากสมการที่เห็นได้นะคะ ก็คือสมผุดดาวนิรายนะ เราต้องการส่วนนี้ใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้สมผุดดาวสากลเราลบด้วยค่าอายนามสะเราก็จะได้สมผุดดาวนิรายนะนะคะ อันนี้ผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ภาคคำนวณก็จะเข้าใจวิธีการคำนวณทั้งโหราศาสตร์ตำแหน่งดาวแบบดาวไทยหรือคัมภีร์สุริยญาตดาวสมผุดดาวแบบของนิรายนะคำนวณค่าอายนามสะนอกจากนี้ยังคำนวณโหราศาสตร์สากลแล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนซึ่งจะมีวิธีการคำนวณตำแหน่งดาวไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้พูดถึงผู้ที่เรียนโหราศาสตร์นิรายนะนะคะก็จะมีใช้ปฏิทินโหราศาสตร์ของใครบ้างอันนี้ก็เป็นของเอ่อท่านอาจารย์เอ่อเพิ่มศิลป์นะคะเลิศรัฐการก็ทำไว้อันนี้ก็เอาปกมาให้ดูนะคะจะมีการคำนวณดาราศาสตร์ระบบนิรายนะวิธีนะคะภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า fixed zodiac คำว่า fixed zodiac นี้หมายถึง จักรราศีแบบคงที่ คงที่ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะอธิบายให้ฟังนะคะตอนนี้ เข้าใจตามแต่ละคลิปไปก่อนนะคะดังนั้นหมายความว่าเมื่อท่านศึกษาหรือว่าดูคลิปใดก็พยายามดูไล่ไปเป็นลำดับหรือเป็น อี พี ไปนะคะท่านจะได้ไม่งงนะคะดิฉันจะพยายามเรียงลำดับความรู้ให้หรือว่าปูพื้นฐานตั้งแต่พื้นฐานความรู้โหราศาสตร์ทั้งสามระบบเพื่อจะ ให้ผู้ที่เรียนแล้วก็จะได้ทบทวนนะคะแล้วก็ผู้ที่ยังไม่เคยเรียนก็จะได้เริ่มศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะคะก่อนตัดสินใจที่จะสมัครหรือลงเรียนกับอาจารย์ท่านใดนะคะต่อไปก็คือในส่วนของปฏิทินฤกษ์บนฤกษ์ล่างก็จะมีของอาจารย์จำรัสสิรินะคะก็ก็สามารถ ใช้ประกอบได้นอกจากนี้ก็ยังจะมีปฏิทินโหราศาสตร์นะคะซึ่งเล่มนี้ก็จะสามารถใช้ได้ ในแต่ละปฏิทินที่ว่านี้ทุกครั้งที่เป็นปฏิทินคำนวณแบบนิรายนะวิธีเราจะสังเกตง่ายๆเลยว่าจะมีค่าอายนามศักดิ์หรือบางเล่มก็จะบอกไปเลยว่า มีการคำนวณด้วยระบบใดนะคะเพื่อให้ผู้ที่ซื้อมาใช้ไม่ผิดพลาดนะคะ ในส่วนโหราศาสตร์สากลนะคะก็ จะใช้ สมผุดดาวหรือตำแหน่งดาวที่เป็นดาวจริงบนท้องฟ้านะคะคำว่าดาวจริงบนท้องฟ้าก็คือเกิดจากการคำนวณเพื่อให้ได้ตำแหน่งจริงๆที่ดาวสถิตอยู่ณท้องฟ้านั้นๆเลยนะคะดาวดาวทั้งหมดมีทั้งหมดสิบดวงนะคะประกอบไปด้วย ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวอังคารดาวพฤหัสอ๋อดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวมฤตยูเนปจูนแล้วก็พลูโตทั้งนี้รวมถึงราหูด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นดาวหรือ คำพูดส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าดาว แต่จริงๆก็คือหมายถึงดาวเคราะห์หรือ planet ทั้งหมดดาวในโหราศาสตร์เราจะเรียกรวมว่าเป็นดาวเคราะห์ทั้งหมดเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปดิฉันจะอธิบายในส่วนดาวให้ฟังอย่างละเอียดอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ในส่วนราหูแม้ว่าจะไม่ใช่ดาวนะคะ แต่ว่าเป็นเป็นคลาดหรือเป็นจุดตัดระหว่างวงโคจรดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ แต่ว่าในที่นี้เราก็อนุโลมพูดหรือว่าเรียกว่าราหูเป็นดาวดวงหนึ่งที่ใช้ในการพยากรณ์ของโหราศาสตร์สากลค่ะ สำหรับโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ ผู้ที่เป็นปรมาจารย์โหราศาสตร์ยูเรเนียนก็คือท่านอัลเฟรดริกเตอร์นะคะ ท่านเป็นผู้คิดค้นโหราศาสตร์ยูเรเนียน ทีนี้ในส่วนที่ดิฉันจะทำคลิปของโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็จะอธิบายอย่างละเอียดว่าคืออะไรนะคะ เป็นที่มาที่ไปยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะแยกให้เห็นความต่างก่อนว่าโหราศาสตร์สากลใช้ดาวทั้งหมดสิบดวงใช่ไหมคะ แต่โหราศาสตร์ยูเรเนียนมีดาวเพิ่มมาอีกแปดดวงที่เป็นดาวทิพย์นะคะ ก็คือดาวทิพย์ก็คือดาวณวันนั้นเขาบอกว่าคำว่าทิพย์คือมองไม่เห็นหรือว่าไม่มีนะคะ หรือเรียกว่า trans Neptune นะคะ แต่หลังจากนี้ปรากฏว่าเรามีการค้นพบแล้วว่าดาวทิพย์มีอยู่จริงนะคะ มีวงโคจรจริงๆที่เห็นนะคะ ดิฉันเคยทำบทสัมภาษณ์ของสัมภาษณ์ท่านอาจารย์อาลีสวัสดีเอาไว้ ท่านก็อธิบายในส่วนตรงนี้ให้ฟังนะคะว่าดาวทิพย์มีจริงนะคะ มีวงโคจรจริง ทีนี้ดาวทิพย์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็คือมีคิวปิโด ฮาเดส เซอุส โครโนส อพอลลอน แอดเมตอส วาคานุส และก็โพไซดอนนะคะ ทีนี้ทั้งหมดของดาวทิพย์แปดดวงนี้ก็เป็นกลุ่มดาวที่เพิ่มขึ้นมาในการพยากรณ์ของโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ นอกจากนี้ จุดเด่นของโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็คือจะมีสมการดาวที่บรรจุ สมการไว้พร้อมกับคำแปลหรือความหมายไว้ในพระข้อสนธิ เดี๋ยวดิฉันก็จะอธิบายเพิ่มเติมอย่างละเอียดเมื่อมีการทำคลิปเกี่ยวกับโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ นอกจากนี้ ที่เคยเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่คลิปแรกในการแนะนำซีรีส์โหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส นะคะ ก็ได้เล่าให้ทุกท่านฟังแล้วว่าโหราศาสตร์จริงๆแล้วมีอยู่สามแขนงใหญ่ๆก็คือโหราศาสตร์ในส่วนที่เรียกว่าภาคพยากรณ์ อันที่สองภาคคำนวณ และอันที่สามคือเรียกว่าภาคพิธีกรรมนะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ จะทำให้ทุกท่านมองเห็นภาพกว้างๆของโหราศาสตร์ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล แล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ รวมถึงเกริ่นนำนิดหน่อยเกี่ยวกับโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ ทั้งหมดเป็นการอธิบายในมุมกว้างนะคะ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยข้อกำหนด หรือว่าเกร็ดความรู้ของโหราศาสตร์ในแต่ละระบบที่ดิฉันได้ศึกษามา ก็ผู้ที่สนใจก็ติดตาม subscribe YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด สวัสดีค่ะ